ต่างชาติเข้าไทยที่จริงเริ่มตั้งแต่หนึ่งพฤษภาแล้วนะคะ ที่ต้องลงทะเบียนล่วงหน้า สาม วันก่อนที่จะถึงไทย เราเคยทำคลิปนี้ไปแล้ว แล้วก็มีหลายคนที่มีแบบญาติ มีแฟน มีสามีหรือมีใครที่จะต้องเดินทางมาจากต่างประเทศ อันนี้เฉพาะต่างชาตินะคะ เขาก็ถามมาว่าแล้วลงทะเบียนยังไง ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ ที ดี เอ ซี ดอท อิมมิเกรชั่น ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ คือตอนนี้มันยังเป็นเว็บไซต์อยู่ แต่ในอนาคตเนี่ยเขาจะพัฒนาให้มันเป็นแอปพลิเคชันจะได้สะดวก มันก็เหมือนจริงๆ Arrival Card นี่แหละ แต่ไม่ใช่วีซ่านะคะ อันนี้ไม่ใช่วีซ่า เป็นเหมือนแบบ ลงทะเบียนก่อนที่จะถึงเขาจะได้รู้ข้อมูลเราว่ามันยุ่งยากไหมมันก็ไม่ได้ยุ่งยากหรอกเนาะสำหรับการลงทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่อย่าลืมก็แล้วกัน เพราะว่าถ้าลืมตอนขาเข้านี่อาจจะมีปัญหาได้นะคะ แต่เท่าที่เริ่มเปิดมาไม่กี่วันเขาก็ ก็ยังมีบางคนที่ไม่รู้นะที่ไม่ได้ลงทะเบียนมาก่อน ตรงนี้เราไม่รู้ว่าหน้าด่านเนี่ยเขาแก้ปัญหากันยังไง แต่ทางที่ดีสำหรับใครที่จะมีญาติหรือมีคนรักหรืออะไรใดๆก็ตามครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นต่างชาติที่จะต้องเข้าไทยแจ้งให้เขารู้ล่วงหน้าก่อนเลยว่าลงล่วงหน้าก่อนสามวันดีกว่าเวลาขาเข้าจะได้ไม่มีปัญหาค่ะ